มันเคลียร์ขี้เถ้าสบายมันคูคูออกมาสิเลยอันนี้มันโจกขี้เถ้า
อันนั้นนี่บอกว่า บอกว่าเฮ็ดไผก็เอาขวดเอาไปถิ่มขวดเอาไปถิ่ม ก็บ่พากันสนใจ
ขวดตรงนี้ก็ได้ทั้งหลังนี่ดันลงไปได้ดอกเอารถมาดันไปก็ได้
เพื่อของเขาเลย โรงงาน
ยังมีคนอยู่อยู่บ่
นี่
เขาคือบ่บ่คิดย่านคิดเยินหยังเนาะ เฉยเตยแม่น้ำแดงสิบ่อีแหน่อีแหน่ใส่กันอยู่บ่ แม่นวางไว้ทั้งข้างนี่ก่อน
นั่นแหละตั้งนั่นแหละตั้งเทิงตั้งเทิงเออ
กวาดเอาเนาะ ผมไปขึ้นกวาดเบิ่งสิโดดป่าขาด
แบกสองข้าง
สองขางโดด
โอ้ยต้องขุดหลุมมันน่ะที่แดงนี่ขุดหลุมมันไปดีเด้อ เห็นยังจันสอนยิงกระต่ายวะ ถืออยู่บ่ล่ะขะหน่อย
เป็นถ่ายน้ำมันเครื่อง
ฮะ
เป็นถ่ายน้ำมันเครื่อง
เออ